ไป action
พี่ปอกินน้ำพันไหมคะ
เห็นไหมคนอื่นเขาทำอะไรกันอยู่ ช่วยหันกลับไปดูลูกน้องเธอบ้าง ขนาดลูกน้องเธอยังมีหัวคิดซะมากกว่าอย่าทำอะไรงี่เง่ามากนะเกฟ
ทำไมพี่ปอพูดกับเก็บแบบเนี้ย ทำไมว่าเก็บเจ็บ อย่าเอาเก็บไปเปรียบเทียบกับนัตตี้ได้ไหมอะ
โอ๊ย ช่วยเข้าใจอะไรหน่อย
ดราม่ากว่านี้ดราม่ากว่านี้ฟูมไฟกว่านี้ฟูมไฟกว่านี้
โอ้ย
ฉันเสียใจมากพี่ปอ
ช่วยเข้าใจอะไรหน่อยเถอะอย่าคุณหนูงี่เง่า มองที่ปากฉัน
มองมอง
ฉันรำคาญเธอมาก
ฟูมไฟตีโปกหัว หัว
โอ้ย ไร้สาระว่ะ
แล้วก็ปอประโยคสุดท้ายประโยค keyword เลยประโยค
ไม่รู้จะพูดอะไร
keyword ที่เขาจะร้องว่าฉันจึงต้องวนกลับมาเราต้องรำคาญ ไปจากชีวิตฉันไป เอาให้เขาออกไปไป แล้วเกต้องไปจริงๆเกต้องแบบ
หน้านี้เก็บไปอย่างนี้ก็ได้
เออไม่แต่ว่าอยากอยากให้เป็นคมๆเป็นแบบเหมือนแบบพอแบบไปปุ๊บเกก็แบบ แล้วก็ไปจริงๆอ่ะแล้วก็ไป เออแล้วพอพอ
โคตรขำอ่ะ
พอแกไปไปสุดๆปุ๊บแล้วแบบไปทำยืนทำหน้าเศร้าแบบไปเกาะยืนทำหน้าเศร้าอยู่แล้วก็
นัตตี้
นัตตี้
แท็กบีอะไร
เออ แท็กบีเออนัตตี้หน้าบีแท็กเจ็ด
หน้าพี่แท็กเจ็ด
แล้วก็กลับมาโพสท่าเศร้าของเราต่อเข้าใจไหมแล้วทันทีที่เพลงขึ้น
ด้วยด้วยว่าสิ่งที่ฉันต้องการคือชนะ
ความ comedy ของหนูจะเกิดขึ้นทันทีตรงไหนตรงที่ว่า คุณกำลังเศร้าอยู่คุณกำลังเศร้าอยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอ เพลงมันขึ้นว่าอะไรนะใจยังจำเธอไม่จางใช่ไหม
ค่ะใจยังจำเธอไม่จาง
ดึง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 เงี้ยพอเราเศร้าอยู่เงี้ย
ใจยังจำเธอไม่จาง
ใจยังจำ เป็นบูมแมลงเลยถ้าบูมแมลงของพี่เบิร์ดเฮ้ยอีตูดฟังก่อน
หากกัน
ถ้าบูมแมลงของพี่เบิร์ดเอามาใส่ได้คือแบบ ใจยังจะคือมาแบบเบอร์เต็มหนูต้องเบอร์เต็มเท่านั้นหนูไม่สามารถเบอร์น้อยอย่างนี้ดีกว่าเปิดด้านข้างอย่าอย่าเอามือขวาเล่นนะพยายามถ้าเราหันทางนี้เราใช้มือซ้ายถ้าเราหันทางนี้เราใช้มือขวาเข้าใจป่ะอย่าเอามือป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใจยังจำเธอไม่จาง
เธอไม่จาง
ห่างกันไปไม่นานคือกลับมาเลยมาเบอร์เต็ม
อ๋อคือใน ในตอนที่เก็บร้องคือพี่ปอจะอยู่ใช่ไหมคะ
พี่ปออยู่ ใช่เราก็จะแบบก็ยังวนเวียนมาทุกทีอะไรเงี้ย
เรียนเรียนอยู่ว่าอ๋อโอเคค่ะ
เคยมาคลุกคลีตลอดมาคลุกคลีเลย
โอเค
คือปอจะเซ็งมากคือแบบนางชะนีน้อยไม่เข้าใจโรคเลยเลยเลยฉันไล่เธอแล้วเธอก็ยังกลับมานั่นอย่างเงี้ยนะเก็บขอเบอร์ใหญ่
อ๋อ
มันมันต้อง มันต้องไลฟ์แบบไหนครับมันต้อง
จริงจริงจังเลยของเราเป็นคนจริงจังชัดเจน
มันจะชอบหลุดขำอ่ะ
สมาธิดีๆแล้วเกรฟ เกรฟอย่าร้องไห้ แบบ เจ็บอย่างเงี้ยคือแบบไม่ไม่เอาไม่เอาแบบ
อ๋อเออ
เอาแบบเบอร์แบบใหญ่ รู้สึกว่าเจ็บเจ็บ มันเจ็บจี๊ดลงไปในกลางหัวใจ ขอแบบเสียงกระเสาเล่าร้อนแบบ ใส่ได้เต็มเลย นะ
ขำแน่เลยอะ
นะ ขออีกทีหนึ่งแล้วมาเมื่อกี้เก็บมาเก็บดูนะเก็บมาปุ๊บกินไหมคะเห็นไหมว่าเก็บผิดตัวเองไปครึ่งหนึ่งแล้วเก็บสามารถ กินไหมคะเปิดหมดเลยแล้วยังสื่อสารได้เข้าใจไหมลูกอย่าปิดตัวเองอย่างนี้ เปิดโอเค ไปเร็ว ทุกคนดูฟังนะลูก เอาไปใช้ของตัวเองนะ
โดเรมีฟาโซลาทีโด
ไป
พ่อค่ะกินไหมคะน้ำพันช์
ไม่หิว เห็นไหมว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยลูกน้องเธอยังมีหัวคิดซะมากกว่าเลยเกต ทำตัวให้มันมีประโยชน์มากกว่านี้ได้ไหม
พี่ปอรู้ไหมว่าเก็บเจ็บอ่ะ เก็บไม่เคยเอาตัวไปเปรียบเทียบกับอีเจตี้นะ
โอเคคมกว่านี้พี่บอลรู้ไหมว่าเกฟเจ็บอ่ะ คนอย่างเกฟอ่ะ
ไม่เคยเอาตัวไปเปรียบเทียบ
ไม่เคยเปรียบเทียบกับนางนัตตี้นะ แล้วทำอย่างเงี้ย เสียใจเอา ลงไปเลย
อ๋อ
เออ
ขอเบอร์ใหญ่
ผมยุ่งช่างมันก่อนไม่ต้องมายุ่งกับผมซ้อมก่อนแก
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เกฟหนูหนูเป็นตัวที่ผิดมนุษย์มนาที่สุดในเรื่องนี้ หนูจะต้องมาให้สุดทางลูก ไป
ปอเอาน้ำพันไหมคะ
ไม่หิว ช่วยดูลูกน้องหรือใครคนอื่นคนอื่นที่เขาทำอะไรที่มันมีประโยชน์มากกว่านี้ได้ไหมเกฟ ขนาดนั้นตี้มันยังมีประโยชน์มากกว่าเกฟเลย
พี่ พี่ปอ รู้ไหมว่ามันเจ็บอ่ะ มันเจ็บมาก เกไม่เคยเอาตัวแกไปเปรียบเทียบกับใคร
พจมานกว่านี้พจมานกว่านี้
นอกจากอีนัตตี้แกไม่เคยเอาไปเปรียบเทียบ
เธอช่วยเข้าใจอะไรให้มันมากกว่านี้ได้ไหม ฉันบอกว่าฉันรำคาญเธอมาก และฉันก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอเลยนอกจากฉันต้องการชนะชนะชนะและเงินเงินเงิน รู้แล้วก็ไปไกลๆซะไป
ตั้งตัวก่อนตั้งตัวก่อนลุกขึ้นมายืนโตได้แล้ว
โอ้
แล้วค่อยเวียง
พอ พอนั่งเลย
ช่างบ้าอะไรเช่นนี้
เออ ดีไซน์ไปดีไซน์อันนี้มานะไปดีไซน์นี้มานะ
มั่วเลยครับ
ฉันต้องการสมมติ เก็บอยู่อย่างนี้ไปดีไซน์ของตัวเองนะยกตัวอย่างปอมาดิ
ดูเป็นคนเลวมากครับ
สมมติว่าปอแบบฉันต้องการ มันเจ็บอะแล้วปอต้องการชนะชนะชนะเงินเงินเงินลองส่งตรงนี้มาดิมา รู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันต้องการคือชนะชนะชนะ
ฉันไม่ต้องการอะไรจากเธอเลยนอกจากชนะชนะชนะ
ส่งให้ชัดๆเลยนะชนะชนะชนะคมๆไป
ฉันไม่ต้องการอะไรจากเธอเลยนอกจากชนะชนะชนะและเงินเงิน
ส่งไอ้ไอ้นี่ไปปึ้งปึ้ง
เงิน เงินเงิน
ลงไปเลย
รู้แล้วก็ไปไกลๆเขาขอโทษเขาขอโทษเขา
คือเป็นแบบ มาเบอร์ใหญ่อะหรือหรือ ไม่เป็นไร หรือคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้คือแบบชนะชนะชนะเงินเงินเงินคือแบบอะไรก็ได้ที่คุณจะดีไซน์ที่คุณจะเล่นกับคำคำนี้ได้อะที่ให้ตัวคุณ อยู่กับมันนะแล้วเวลาเกรฟหัน คมกว่านี้คือเช่น พอคุณแบบเมื่อกี้ของเกรฟมันเป็นอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าเกรฟเจ็บคือมัน
ย้วยไม่หมด
ใช่รู้ไหมว่าเกรฟเจ็บมันหันมาแล้วมัน คุณการการหันมันคือการเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเปลี่ยนวรรคใช่ไหมรู้ไหมว่าเกรฟเจ็บ ชีวิตของเกรฟไม่เคยเผชิญปัญหาอะไรแบบนี้มาก่อน โดยเฉพาะในลเต้ เจ็บมากเข้าใจไหมคือมันจะแบบเบอร์ใหญ่มากอ่ะ ผู้หญิงคนนี้อีกนิดเดียววิกลจริตแล้วลูก
โอเคค่ะ
งั้น หนึ่งอย่างคือละคร comedy นะคะละคร comedy เรามีโอกาสทำอะไรที่ เอาความตลกของมนุษย์มาขยาย เข้าใจไหมมันมีมันมีคนแบบนี้อยู่จริงไหมในโลกนี้มีอยู่ ความรู้สึกที่เขาเป็นอ่ะมีแค่นี้แต่เราเอาความตัวความตลกของเขาอะมาขยาย เข้าใจไหม ใครที่มีความจริงก็จริงไปตัวละครไหนที่มีความเป็น comedy ก็สามารถขยายความเป็น comedy ของเราได้ นะคะ วิวมีอะไรไหม
โอ้ยหมดจริง
ทำกันบ้านกันเยอะๆนะเด็กๆ
เฮ้ยจริงๆอันนี้ซีเรียสนะ
แล้วเวลาซ้อมแบบเวลาที่ซ้อมอ่ะเรามีซ้อมอาจจะได้